ครับโครงการนี้นะครับเป็นความร่วมมือกันระหว่างกรมความร่วมมือระหว่างประเทศกระทรวงการต่างประเทศกงสุลใหญ่นครโฮจิมินห์และก็มหาวิทยาลัยบูรพารวมถึงชุมชนหน่วยงานของรัฐหน่วยงานเอกชนและหน่วยงานของคนในชุมชนของจังหวัดเบ๊นแจนะครับโดยระยะในการทำงานประมาณ1ปีนะครับโดยเฟสที่1เราจะเอาผู้เชี่ยวชาญจากฝั่งไทยในเรื่องของท่องเที่ยวชุมชนเดินทางมาที่ประเทศเวียดนามโดยรับการดูแลอย่างดีในการที่จะสำรวจพื้นที่เพื่อพิจารณาว่าในจังหวัดเบ๊นแจนั้นมีศักยภาพพร้อมที่จะพัฒนาไปสู่การท่องเที่ยวชุมชนหรือไม่ซึ่งหลังจากนั้นเราก็กลับไปพิจารณาที่ฝั่งประเทศไทยว่า จังหวัดใดพื้นที่ใดจะมีความใกล้เคียงกันที่จะสามารถให้จังหวัดเบ๊นแจไปแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในมุมมองต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องท่องเที่ยวชุมชนโฮมสเตย์มาตรฐานต่างๆหรือผลิตภัณฑ์ต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวโดยหลังจากนั้นเมื่อผ่านไป6เดือนเราก็เชิญตัวแทนจากจังหวัดเบ๊นแจคือจากหน่วยงานของรัฐที่ดูแลการท่องเที่ยวคนในชุมชนรวมถึงตัวแทนผู้ประกอบการคือเจ้าของโฮมสเตย์ประมาณ15คน ไปศึกษาดูงานที่ประเทศไทยนะครับมีการฝึกปฏิบัติการในมุมของทฤษฎีและลงสู่สถานที่จริงไปศึกษาดูงานทั้งโฮมสเตย์ทั้งผลิตภัณฑ์ชุมชนทั้งกิจกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นในชุมชนรวมถึงความร่วมมือต่างๆของหน่วยงานของรัฐเอกชนคนในชุมชนผู้เชี่ยวชาญรวมถึงกระทรวงที่เกี่ยวข้องกับการดูแลและการทำภารกิจต่างๆที่อยู่ในการท่องเที่ยวชุมชนในจังหวัดชลบุรีและจังหวัดระยองหลังจากนั้น6เดือนเราก็มีการกลับมาที่จังหวัดเบ๊นแจภูมิประเทศที่เราเลือกไว้คือเมืองบิ่นไดซึ่งเรามาติดตามประเมินผลว่าเขาได้นำความรู้ประสบการณ์ที่ทางประเทศไทยได้ถ่ายทอดเอามาปรับใช้กับบริบทในพื้นที่ตามภูมิศาสตร์นั้นอย่างไรซึ่งเราก็ได้พบว่าเกิดความร่วมมือมากขึ้นคือหน่วยงานของรัฐหน่วยงานของเอกชนและก็คนในชุมชนได้มีความร่วมมือกันเพื่อจะพัฒนาให้แหล่งท่องเที่ยวชุมชนนั้นมีมาตรฐานมีความน่าสนใจ แล้วก็มีความกระตือรือร้นในการที่จะทำงานร่วมกันมากขึ้น รวมถึงพยายามพัฒนาไปสู่มาตรฐานที่ก้าวไปสู่อีกระดับหนึ่ง ทั้งนี้เราได้นำผู้เชี่ยวชาญมาสอนในมุมอื่นๆอีก อย่างเช่น การพัฒนารูท การสร้างธีมการท่องเที่ยว รวมถึงการขยายความร่วมมือให้เกิดในมุมกว้างขึ้นของหน่วยงานของรัฐ แล้วก็หน่วยงานเอกชน แล้วก็คนในชุมชนนะครับ ซึ่งผ่านมาประมาณ 1 ปีกับ 1 เดือน เราพบว่ามีความ ร่วมมือในด้านการพัฒนาที่ดียิ่งขึ้น รวมถึงมีการปรับใช้ความรู้ประสบการณ์และแนวปฏิบัติที่ดีที่ได้เรียนรู้จากประเทศไทย เอามาใช้ในการพัฒนาการท่องเที่ยวชุมชนได้เป็นอย่างดีครับ โดยในอนาคตผมมองว่าสิ่งที่ยังท้าทายต่อไปไม่ว่าจะเป็นเรื่องการพัฒนาเรื่องภาษาอังกฤษ หรือการทำโบรชัวร์ในเรื่องการประชาสัมพันธ์การตลาด ก็จะเป็นสิ่งที่จะท้าทายต่อไปที่จะเรียนรู้ที่จะยกระดับการท่องเที่ยวชุมชนของจังหวัดเบ๊นแจให้ดียิ่งขึ้นที่จะรองรับไม่ใช่แค่เพียงลูกค้าที่เป็นนักท่องเที่ยวชาวเวียดนาม แต่หมายถึงนักท่องเที่ยวเพื่อนบ้านและนักท่องเที่ยวระดับนานาชาติด้วยครับ
วันนี้ก็ได้มาเป็นส่วนหนึ่งในการที่จัดอบรมให้กับชุมชนที่บิ่นไดนะครับจังหวัดเบญแจประเทศเวียดนามนะครับซึ่งหัวข้ออบรมในคราวนี้นะครับเราก็จะเน้นเรื่องของการสร้างเส้นทางท่องเที่ยวให้กับคนในชุมชนนะครับวันนี้เราก็ได้ให้เขาเนี่ยได้สร้างเส้นทางนะครับให้กับผู้ประกอบการได้พูดคุยกันนะครับแล้วก็ประกอบมาเป็นเส้นทางให้นักท่องเที่ยวได้สร้างประสบการณ์ที่ดีนะครับซึ่งเราพยายามดึงอัตลักษณ์เอกลักษณ์ของบิ่นไดนะครับมาเป็นเอกลักษณ์ในการพัฒนาการท่องเที่ยวต่อไปนะครับแล้วก็อีกหัวข้อหนึ่งนะครับที่เราอบรมแล้วก็หลายๆชุมชนให้ความสนใจก็คือการประชาสัมพันธ์นะครับเราก็จะมีให้ชุมชนได้รู้จักการหาคอนเทนต์นะครับหาเปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาสนะครับในการที่จะดึงนักท่องเที่ยวมาท่องเที่ยว ในบิ่นไดนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะมีการให้ใช้ AI นะครับฝึกการใช้ทักษะเทคโนโลยีนะครับในการที่จะหาคอนเทนต์ในการประชาสัมพันธ์ต่างๆนะครับสำหรับข้อดีของบินไดนะครับก็จะมีในเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับที่มีความเป็นธรรมชาติมีความเป็นเอกลักษณ์นะครับมีสวนมะพร้าวนะครับมีกิจกรรมตกปลามีกิจกรรมเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งแวดล้อมต่างๆนะครับแล้วก็ตอนนี้ชุมชนมีอัตลักษณ์ในเรื่องของอาหารนะครับอาหารถิ่นต่างๆเยอะแยะมากมายที่สำคัญครับความมีไมตรีจิตนะครับในการต้อนรับนักท่องเที่ยวแล้วก็มีความพร้อมในการต้อนรับนักท่องเที่ยวนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่เราอาจจะต้องเรียนรู้จากคนในชุมชนก็คือภาษานะครับซึ่งมองว่าเป็นโอกาสหนึ่งที่ถ้าเกิดว่ามีการ เรียนทักษะทางภาษานะครับเพิ่มทักษะภาษาทางด้านภาษาอังกฤษมากขึ้นหรือนักท่องเที่ยวอาจจะมองในเรื่องของมาบินไดเนี่ยได้เรียนภาษาเวียดนามนะครับหรือว่าวัฒนธรรมเวียดนามก็จะเป็นการผสมผสาน กลมกลืนกันระหว่างคนต่างชาติกับคนในเวียดนามได้ดียิ่งขึ้นครับผมมองว่าอันนี้ก็จะทำให้ นักท่องเที่ยวหรือคนในชุมชนเนี่ยได้มีการปรับตัวแล้วก็พัฒนาตนเองให้สร้างบริบทการท่องเที่ยวได้เป็นอย่างดีครับ
So this island is famous for longan and canals and the lifestyle of the local people. So I take our guests, especially the Westerners, come to this area to enjoy the fresh air, to do boat tour, do rowing boat, and visit some of the fruit garden, the orchard. And we also have activities at night time from our homestay, like cooking with the family by traditional way. And then after dinner, we have like traditional music. We turn off on the light. We use the oil lamps, and people stay in atmosphere with the family and with the local people to sing some folk song. Even the guests can be invited to join with us. So first of all, I would like to say thank you to TICA, thanks to Burapha University. And after learning, after a week, just a very short time for me. I love to learn more, but just a short time for me, but I can learn a lot of things. And back home here, I can do many things and recognize many things we need to do for our community. So especially SEP, as to manage the economy, to know how much we can do, how many guests we can do, and especially we have to base on the community, we base on the environment, yeah. And especially we have a good connection with the local people, with the community, and also bring the benefits to come back to the community and have them to develop, because we are far away from the mainland, we are on the island. So we think that I can have the local people here to join in tourism, because until now, just me working like tourism on this island, bring the foreigners here. I remember some years ago, they very surprised when they see, first time to see the foreigners come to our island. But now, day by day, step by step, and after learning from Thailand, I can apply many things in here. So everything should have a story. That's what I love. So our house has story, our destination also has story, and we bring them to get closer to local people, to have a connection, to have interaction with the local people.